เนินวิวทุ่งนาครับ นี่บ่ออะไรเนี่ย
นู่นวิวลึกเห็นภูเขาเห็นวิวภูเขาเห็นวิวทุ่งนา
อืม ไปไปดูหลวบ่อปลาดิ
ก็นั่นไงท่านไปท่าน
มี มีน้ำเปล่า
น่ะถนนสายหลัก
อ๋อ มองเห็นถนนสายหลัก ไปมาดูแปลงเท่าไหร่นะสองไร่สองงานเนาะ อยู่อันนี้บ้านหนึ่งนี่
สันทุ่ง
บ้านสันทุ่ง
พัฒนา
ตำบลดอยลานเนาะ ไปนี่เลี้ยวเข้ามาประมาณสัก ร้อยเมตรเดียว เป็ดเป็นเนินน่ะ
เป็นเนินฮะ ติดทุ่งนา
ติดทุ่งนาเนินติดทุ่งนาเนาะ
วิวดี
ขายทั้งหมดนะฮะยกแปลงหนึ่งล้านสามแสนบาทเหมือนกัน
ชุมชนติดทุ่งนา
เขานั่นนี่วอกเดีย นี่เป็นสานะเลย
อ่านี่สานะ มันจะมีซอยเข้าไปนี่เห็นซอย
เฮ้ยเขา เอออันนี้เป็นสานะนี่
เอออันเนี้ยเนี่ยเจ้าเนี่ย
นี่มีซอยเนี่ย
เนี่ยตีเออแม่นะ
โอ้เขายังเที่ยวเหรอ
ฮะ
อันนี้เป็นสานะนี่
สานะ
ถนนนี่
แม่นแม่น
ถนนเขาไม่ได้แปลงนะ
ก็ได้แปลงอ่ะตอนเนี้ยเอาตั้งแต่สื่อโต๊ะซับ
โอ้โหจะไปถ่ายไหนเดี๋ยวเฮ้ย
ปุ่นอ่ะ
น่าจะสามไร่มันรวมนี่
อันนี้มันงานฝ่ายนะล่ะ
เออ เนี่ยรวมเนี่ย ได้สามไร่ไป ถ้าไม่งานไปตีมันสามไร่ครับ
ไปไปดูกัน
อันนี้งานฝ่ายนี่ขับรถใหญ่
ตีมันสามไร่ไหม
อืม เป็นที่ว่างเปล่าเนาะ
เปล่า
คนออกโฉนดแล้วแกยิงเพื่อแกได้มาออก
อืม
ออกเจ็ด
แต่นี่เป็นโซนสองไร่สองงานอยู่
ใช่
แล้วติ่มมีใบไหมไหน
ตรงเนี้ยตรงที่เรายืนอยู่เนี่ย
อ๋อนี่มีใบเลย
ใช่แต่มันมี
ขายยกหมดเลย
ขายเหมาไปเลยนะ
ขายเหมา
อ๋อยกแปลงอ๋อก็ได้ที่เพิ่มมาให้นี่
ใช่ก็แถมให้ไง
ได้กะ
อืมพูดถึงเกือบสามไร่เหมือนกันนี่
สามไร่มัน มันเกือบสามงานแล้วนะแปดสิบ
ตีงอกนี่ไปออกโซนได้เหรอ
ออกได้กะ
ออกได้นี่ออกได้
อ๋อ
แต่มีทางสาธารณะเข้าตัวนี้
ก็ตียก
นี่ทางสานะนี่
อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยทางสาธารณะ
รวมมีแป้งนอกเนี่ยขายยกแป้ง
คือคือทางสาธารณะนี่เขาทำไว้เพื่อเพื่อแปลงในไปป้องกันป้องกันว่าตัวนี้มันจะมีปัญหา
อืม
แต่เขาก็ทำเป็นทางสาธารณะไปถึงที่แปลงสองไร่แล้ว
อืมอืม
แต่ประเดี๋ยวนี้แกซื้อตั้งนานมาแล้วเหรอ
แต่ตัวนี้เราก็แถมให้ใช้ประโยชน์ได้
แล้วแล้วเอกสารไหน
เอกสารส่งมากะ
เครื่องตัวเนาะ
บ่าหัวอันใดเป็นอันใด
เออมันถึงขนาดนั้นอ่ะ
ส่งมาไหมส่งมาไหม ตีก็งามเนาะเป็นเนินเนาะ โอ้รถมาตัดหญ้าน้อยงามอยู่
ของว่าง
ฮะ เป็นสวนลำไยอยู่บางส่วนนะครับ เป็นเนินวิวท้องนาเลยนะครับ อืมรวมไปประมาณสามไร่นะขายที่ร้านหนึ่งล้านสามแสนบาทนะครับ เป็นที่เนินเลยนะครับวิวท้องนานะครับ
นี่มาตัดหญ้านี่เขางัวเนี่ย
เออยังตัดหญ้ามั้งนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาตัดหญ้า ตัดงัวตัวก่อน
ไปดูข้างในกันครับไปดูรอยติดต่อ
พอถุงอันนั้นนะถุงตังเขามาไว้กับ
ก็หนึ่งล้านสามแสนบาทขายหมอพวกตีไปสามไร่ด้วยกันก็โอเคนะครับ ได้ที่นอกอีกประมาณสักสองงานงานกว่าสองงานนี่ครับ เป็นที่เนินนะครับเนี่ย ตัดหญ้าเลยก็สวยเลยนะครับปลูกบ้านได้ครับมีไฟฟ้าน้ำประปาอยู่ในชุมชนนะครับ ห่างจาก ถนนหนึ่งศูนย์สองศูนย์เชียงรายเทิงประมาณหกร้อยห้าสิบเมตรนะครับ
เป็นเนินติดทุ่งนา ข้างล่างนี่เป็นทุ่งนานะเฮีย
อืม
ทุ่งนาไปข้างล่างนู่น นู่นก็ไปข้างๆนั่น สะอาดแต่แปลงนี้มันเขาปลูกปลูกหญ้าไว้ให้ไว้ไว้
ไป
เลี้ยงวัว
โอ้ถ้าตัดหีก็งามอยู่
อันนี้เป็นหญ้าปลูกครับ
อืมเป็นหญ้าปลูกเนาะหญ้าเลี้ยงวัว
เลี้ยงวัว
เดี๋ยวเขาก็ตัดไปให้วัว
ใช่
กินแล้วครับ
ใช่ นะ ไปข้างๆเนี่ยเขาตัด นี่เขาเรียกว่ากินนารีสีม่วง
กินนารีสีม่วงอีกอะ
ใช่
หญ้างัวน่ะ
ใช่วัวเลี้ยง
บรรยากาศดีอะดูวิวทุ่งนาหน่อยดิไม่ดูดิ
อ่ะดูทุ่งนาหน่อย มองมันมองเห็นถนนสายหลักหนึ่งศูนย์สองศูนย์
อืม
เนี่ยทุ่งนา
ปลูกบ้านได้สวยเลยครับแปลงนี้
ใช่ถือว่าถูกมากนะเนี่ย
อืม
รวมๆแล้วก็ประมาณสามไร่
สามไร่เนาะขายเหมาไปเลยเนาะ
ขายเหมาครับ
นี่ฮะข้างหลังนี่ก็ติดวิวท้องท้องทุ่งนานะครับ
เหมายกแปลง
มีหลุมปลาไหมเนี่ย
มีมี
ท่านมีหลุมปลาให้หนึ่งหนึ่งหลุมเหรอ
ใช่มี มีบ่อปลาที่ติดทุ่งนา
เนินวิวทุ่งนาครับ นี่บ่ออะไรเนี่ย
นู่นวิวลึกเห็นภูเขาเห็นวิวภูเขาเห็นวิวทุ่งนา
อืมไปไปดูหลวบ่อปลาดิ
ก็นั่นไงคันไก่ท่าน
มี มีน้ำเปล่า
น่ะถนนสายหลัก
อ๋อ มองเห็นถนนสายหลักนะหนึ่งศูนย์สองศูนย์นะครับ
ห่างก็ถ้า จากตรงนี้ก็ห่างประมาณสักสองสามร้อยเมตรนี่แหละ ไร่ไร่นึงก็ประมาณสามสามแสนนิดๆอ่ะสามแสนต้น
ครับ ถือว่าโอเคนะแปลงเนี้ย
ๆนะครับผมว่าไม่แพงนะที่เนินราคานี้
ที่สวยครับ แอดมินยังยอมเล่าว่าได้ดีแปลงนี้สวยครับ ปลูกบ้านได้สร้างบ้านได้ไปที่เนินนะครับ เนินแล้ววิวทุ่งนานี่หายากนะครับเนี่ย ใครที่ติดตามเพจผมนะว่าแปลงนี้ก็โอเคเลยนะครับ มีลำไยให้บางส่วนนะครับ ที่เนินปลูกหญ้าให้นะครับ มีต้นลิ้นจี่ให้หนึ่ง มีต้นไผ่ให้นะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ อีกยังไม่พอยังแถมบ่อปลาให้อีกหนึ่งหลุมนะครับ ต้นไผ่กอใหญ่ๆเลยนะครับ หลุมมันยังไม่มีน้ำนะครับ หลุมมันจะแห้งนิดนึงนะครับ ไม่มีน้ำนะครับ ต้องรอฝนตก หรือขุดขึ้น ลึกอีกหน่อยนึงนะครับ
อะไร แต่มัน
อืม
ทุ่งนาภูเขา และถนนสายหลักก็ห่างจากจุดนี้ก็ประมาณ
ครับ
ร้อยกว่าเมตรหรือว่าสองร้อยไม่เกินสองร้อยเมตรแหละ
เห็นถนนสายหลักนะครับรถวิ่งอยู่ครับเนี่ย นี่บรรยากาศด้านหลังครับวิวด้านหลังของแปลงนี้นะครับ
ถือว่าสวยนะไฟฟ้าประปาถึงหมดเลย
อยู่ในชุมชนด้วยนะครับ หายากนะเนินแล้วไปที่นานแบบนี้นะครับ
โดนเนิน ดูเนินนี่ทำเป็นบ้านสวนทำเป็น ต้นลำไย
แถมต้นไผ่ด้วยเนาะ บรรยากาศร่มรื่นครับ
ไผ่นี่ก็ไผ่อะไรนะไผ่กิมจู
น้ำนี่ต้องใจมันคงขึ้นคุ้นน้อยเนาะ
อันนี้มันเป็นชันตรงนั้นไงน้ำมันลงไม่ได้
อืม
ต้องเอาฝายดันแล้วให้น้ำเวลาฝนตกน้ำ
เออน้ำมันฝนตกน้ำลงตรงนี้นะฮะ
น้ำมันเลยออกด้านข้าง
ไป
มันสามแสนยังไม่ถึงสามแสนห้าเลยเนี่ย
ถึงล้านสามก็คือตกให้ให้สามแสน
สามสาม
สี่แสนไป
สาม
มันแถมเนาะมันแถมที่งอกขึ้นเนาะ
เออสี่สี่แสน
อืม
สี่
สี่สามสิบสอง
สี่สามสิบสองมันสี่สี่แสนประมาณสี่แสนต้นต้น
สี่แสน เออ ก็โอเคนะเนาะ
น้ำเข้าไปนี่
งามอยู่ ยากกับงามยางงัวเนาะ
มันไปตัดให้เขา
ถ้าตัดเดี๋ยวมองแล้วดิ
ครับได้อันนี้ขนาดจะเอาวัวมาเลี้ยงยังไม่ให้เข้า
อืม
มันเหยียบ หักมาเลย
ยัง
โอ้ สามไร่ สามไร่ล้านสาม
ล้านสาม แถมที่งอกประมาณสักหนึ่งหนึ่งงานนะ
หนึ่งงาน
ที่งอกได้ออกโฉนดได้นะครับ ไปยื่นออกคำร้องออกโฉนดได้นะครับ
กำหนดได้ ได้แล้วก็มันติดติด ทางสาธารณะถึงแปลงข้างในเลย
อืม สาธารณะติดสองด้านนะครับ
สองด้าน
ไป ถ่ายรูปได้ถ่ายรูป อยู่ใจกลางชุมชนเลยนะครับ โอ้ย
เดี๋ยวเรียกน้องสาวขึ้นมากันนะ
<coughs> เดี๋ยวก็ปะ
ฮะ
เดี๋ยวก็
เดี๋ยวเรียกน้องสาวกันเนอะ
ฮะ
เดี๋ยวเรียกห้องน้องสาวขึ้นมานี่ก่อนตะกี้มันขึ้นมายืนนี่เนี่ย
ก็
อยู่เนี่ยบ้านมันตรงนี้
นี่ถนนนะอันนี้ตีงอกเนาะ
ฮะ
ตีตีหมีใบ
อ่า อันนี้มีใบ
นี่ถนนนะครับ
กันเลย
ถนนนี่จะเป็นถนนตันก็เนี่ย
ถนนตันไปไปไปที่ตรง
ถนนเป็นทางตันนะครับ
เลย
นี่นี่คือนี่บ้านล่างกะ
จะว่าบ้านล่างกับใจเก่าของอันของน้องสาวนี่แหละ เขาไปอยู่กับแฟนเขาก็เลยที่ไว้นี่
กะ
อันแรกนี่มันตรงกูเนาะ แฟนนี่ก็ลงตรง้
โอ ก็หันแฟของหลาน ย้ายจะนี่ สองล้านสองล้านปลาย
อันนี้สุดคอนกรีตก็เป็นทุ่งนานะครับ
สองล้านปลายไปข้าง
เนี่ยสวนอยู่นี้ครับผม
ไปจ้ะ ล้านปลายตัดเต่าเต่าก็ของมุมเนี่ย เพราะว่ามันยาวไปด้วยกันเนาะ
บรรยากาศทุ่งนานะครับ บริเวณรอบๆ
เขาก็เอาคลาเขาสั่งให้เนาะไผ่มาก่อนเขาก็ขายเนาะ
นะครับ ไปไหน
อันนี้อ่ะเขาก็มาอยู่เขาซื้อบ้านอยู่พิษณุโลกก็เห็นแล้ว แปลงบ้านได้กี่ปีนี่แปลงหม้ออ่ะบ้านจัดหม้อ มีบ้านหลังพ่อ
เออเออ ไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ